ครับผมหัดทำเกษตรยามว่างก็สวัสดีเพื่อนๆ FC ทั่วโลกเหมือนเดิมเหมือนเช่นเคยนะครับ เอามื้อนี้คือเป็นลิ้นพันๆกันเนาะพี่น้องนะครับ วันนี้นะครับหลังจากที่ทำการเอาปลาดุกมาปล่อยลง ในบ่อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ เอาปลาดุกมาปล่อยลงในบ่อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์หอยปังนะครับ บ่อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์หอยปังตอนนี้ว่างนะครับ เพราะว่าย้ายพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ออกไปไว้กับบ่อปลาหมอเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ดึกๆเราก็มาแอบส่องดูด้วยว่าปลาดุกจะออกจากบ่อไหมจะกระโดดออกบ่อไหมนะครับ เรามาแอบดูแล้วก็ได้ถ่ายทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูด้วยว่าเวลาหอย กินอาหารตอนกลางคืนเป็นยังไงบ้างนะครับเพื่อนๆซึ่งในวันนี้นะครับเพื่อนๆได้เอา ใบผงชูรสนะครับเพื่อนๆ นะครับมาลงในบ่อก็อยากให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะครับว่าใบผงชูรส ใบเขียวกับใบเหลืองใบที่ค่อนข้างจะเฉาแล้วนะครับหอยจะกินอะไรนะครับหอยจะกินใบเขียวหรือใบเหลืองนะครับใบที่เหลืองๆหอยจะกินไหมนะครับเพื่อนๆอันนี้ก็เอามา เป็นวิทยาทานให้เพื่อนๆได้ดูนะครับเพื่อนๆ นะครับเวลาบางครั้งบางทีบ้านใกล้เรือนเคียงเขาตัด ต้นผงชูรสทิ้ง เราก็ไปขอเข้ามาเวลาเราไปขอเข้ามาเราจะทิ้งไว้ได้กี่วัน ถ้าทิ้งไว้นานวันนะครับใบค่อนข้างจะเฉานะครับหอยจะกินไหมอันนี้ก็เป็นแนวทางให้เพื่อนๆได้อีกช่องทางหนึ่งนะครับว่า หอยจะเลือกกินอะไรใบสดหรือใบเหี่ยวนะครับเพื่อนๆก็เอา สุดแล้วแต่เพื่อนๆจะพิจารณาแล้วกันนะครับก็ตามคลิปกันไปเลยนะครับเพื่อนๆนะครับอย่างที่เพื่อนๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับ ก็เป็นบ่อหอยปังนะครับบ่อที่1นั่นเองนะครับเพื่อนๆบ่ออนุบาลบ่อที่1นั่นแหละนะครับที่ได้ทำคลิปกันมาอย่างยาวนานต่อเนื่องก็ประมาณ 4-5 เดือนนะครับ ซึ่งบ่ออนุบาลบ่อที่1ก็ถ่ายทำคลิปมาตั้งแต่เดือนเมษานะครับตอนนี้เดือนยังไงนี่ นะครับ ตุลาคมแล้วนะครับประมาณนั้นนะครับกันยาตุลาแล้วนะครับเดือนยังผู้จำบ่ได้นะครับไม่ได้สนใจกับวันเดือนปีแล้วนะครับ ถ้าคนเรามีความสุขกับการทำงานจะไม่สนใจเกี่ยวกับวันเดือนปีวันเวลาเลยนะครับเพื่อนๆ นะครับถ้าคนเรามีความเครียดนะครับ ถ้าคนเราทำงานแบบมีความเครียด กว่าจะพ้นวันแต่ละวันนี่โอ้ยช่างเหนื่อยช่างแสนสาหัสเหลือเกินกว่าจะพ้นเดือนแต่ละเดือนใช่ไหมเพื่อนๆแต่เรามีความสุขกับการทำงานนะครับกับการถ่ายทำคลิปอย่างนี้นะครับผมก็ไม่ได้ไปสนใจนะครับกับวันเดือนปีที่ผ่านไปผมยังไม่รู้เลยวันนี้วันจันทร์หรือวันอังคารหรือวันอาทิตย์นะครับวันที่เท่าไหร่นะครับเพื่อนๆ ไม่ได้สนใจนะครับแต่ว่าเพื่อนๆบางคนอาจจะสนใจเด้อนะครับเพราะว่า มัวแต่จ้องวันที่1กับวันที่16นั่นแหละนะครับผมไม่ได้สนใจเกี่ยวกับของพวกนั้นครับ ถ้าเหงื่อไม่ออกนะครับเหงื่อไม่ออกไม่ได้ตังค์ใช้ครับเพื่อนๆนะครับว่าง่ายๆเลยนะครับ ภาษาบ้านๆโอ้ยบ่อยากบอกเด้มันเป็นคำหยาบพี่น้องนะครับ เหงื่อบ่ออก บ่ได้ดอกเงินใส่เพิ่นว่านะครับ ถ้าไม่ทำงานยังไงก็ไม่ได้ใช้ครับเพราะว่า ดวงของผมไม่ไปทางเสี่ยงโชคนะครับ ไปทางลุยซะมากกว่านะครับไปทางลุยทางลงมือทำนะครับ เอานะครับก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นนั่นแหละนะครับเห็นไหม นะครับ หอยเลือกกินอะไรนะครับระหว่างใบสดกับ ใบที่เฉาแล้วนะครับเพื่อนๆนะครับหอยเลือกกินอะไรก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นเมื่อกี้ก็ มีในส่วนของผักกระเฉดด้วยนี่นะครับผักกระเฉดเขาก็กินอยู่ด้วยพี่น้องมีจอกมีแหนด้วยแหละนะครับ เอาตัวนี้คือมากินไม้ไผ่แห้งเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยแนวให้กินมีหลายๆก็บ่กินพี่น้องนะครับไม่กินไม้ไผ่แห้งนะครับ นี่บางส่วนก็ยังคงอยู่ข้างล่างอยู่ใต้น้ำนะครับเพื่อนๆอันนี้บัวครับ บัวก็โดนกินไปเรียบเป็นที่เรียบร้อยนะครับเห็นไหมนะครับใบเหลืองๆอยู่ใกล้เขาไม่กินนะครับกินใบเขียวนะครับเพื่อนๆกินใบสดนะครับ ดังนั้นอาหารที่จะมาให้หอยนะครับต้องเป็นอาหารสดเท่านั้นนะครับไข่ก็ยังไม่ได้เก็บนะครับปล่อยไว้นี่แหละนะครับโอ้นั่นแหละดิพี่น้องนะครับ จะฟักไหมน้อนะครับ หลายอาทิตย์แล้วนะครับยังคงอยู่เหมือนเดิมอยู่นะครับเพื่อนๆนะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับ ช่วงนี้กลางพรรษาเข้ามาแล้วนะครับเพื่อนๆใกล้จะออกพรรษาไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับหอยก็จำศีลนะครับเพื่อนๆส่วนหนึ่งก็จำศีลแล้วนะครับ นี่นะครับย้อนให้ชมอีกหนึ่งรอบนะครับเพื่อนๆย้อนให้ชมอีกหนึ่งรอบนะครับเห็นไหม นะครับหอยเลือกกินอะไรนะครับระหว่างใบสดกับใบไม่สดนะครับเพื่อนๆแล้วก็ อีกส่วนหนึ่งนะครับ กินตัวก้านนะครับอีกส่วนหนึ่งก็กินตัวก้านส่วนหนึ่งกินใบนะครับสำหรับหอยปังของเรานะครับ อีกกลุ่มหนึ่งก็ยังคงกินรากของผักกระเฉดอยู่นะครับเพื่อนๆกินเปลือกขาวๆที่หุ้มแกนผักกระเฉดอยู่ก็ยังมีอยู่นะครับเพื่อนๆนี่เอาให้ดูกันชัดๆกันเลยทีเดียวนะครับเพื่อนๆนะครับนี่ก็คือหอยออกมากินใบผงชูรสนะครับเพื่อนๆยามดึกครับ ครับผมเพื่อนๆครับเป็นยังไงบ้างครับสำหรับการอัปเดตรอบดึกนะครับเพื่อนๆนะครับก็ตัดคลิปมาให้เพื่อนๆดูในวันที่ไปสูบปลามาไปจับปลาดุกมานั่นแหละนะครับ พอไปจับปลาดุกมาเอาปลาดุกมาลงในบ่อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับเพื่อนๆนี่นะครับ ความเดิมจากคลิปก่อนหน้านี้นะครับก็คือเอาปลาดุกมาปล่อยลงในบ่อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เก่านะครับบ่อเดิมนะครับเพราะว่าย้าย พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ของหอยปังออกไปอยู่กับ ปลาหมอนะครับ ทีนี้บ่อนี้เป็นบ่อว่างนะครับเพื่อนๆกะว่าจะเอามา ขยายพันธุ์ของนี่แหละนะครับ ผักกระชงผักกระเฉดอะไรไว้ให้หอยกินนะครับเพื่อนๆเป็นบ่อสำรองอาหารแล้วกัน นะครับ ทีนี้บ่อว่างก็เลย นะครับปลาดุกขายไม่หมดนะครับ ก็เลยต้องเอามาพักไว้ในบ่อนี้ก่อนนะครับเพื่อนๆ นะครับ พอดีนะครับดึกๆก็ออกมาดูปลานั่นแหละนะครับ ว่าปลาจะกระโดดออกบ่อไหมนะครับเพื่อนๆนะครับ ก็เลยได้ทำการถ่ายคลิป หอยปังกินอาหารยามดึกมานะครับเพื่อนๆมาฝากเพื่อนๆนั่นแหละนะครับ ไหนๆก็ได้ออกมาดูปลาแล้วรอบดึกนะครับ ก็เอาให้เกิดประโยชน์แล้วกันนะครับ อย่าเดินมาตัวเปล่านะครับเพื่อนๆนะครับถ่ายคลิปไปด้วยนะครับ นี่ก็คือปลาดุกของเรานะครับ ทีนี้หลังจากที่เอาปลาดุกมาลงในบ่อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์แล้วนะครับ รอบดึกๆ ผมก็ต้องออกมาดูนะครับ ว่าปลาดุกมีการกระโดดออกจากบ่อไหมเพื่อนๆบางท่านอาจจะมองว่าเอ้ยปลาดุกมันใช้เงี้ยงเป็นตัว ตะกายแทนมือแทนเท้าเพื่อที่จะออกบ่อจริงๆไม่ใช่นะครับ ปลาดุก สามารถกระโดด นะครับปลาดุกสามารถกระโดดขึ้นได้นะครับ ดีดตัวขึ้นได้สูงมากกว่า 50 เซนนะครับเพื่อนๆถ้าบ่อไม่ดีกระโดดออกได้นะครับเพื่อนๆแต่ถ้าเป็นปลาหมอไม่ใช่ปลาหมอนะครับปลาช่อน นะครับ ผมว่ากระโดดได้เป็นเมตรถึง2 เมตรนะปลาช่อนนะครับ ดังนั้นดึกๆผมก็คงต้องออกมาดูนะครับ ก็เลยได้ทำการถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดูนะครับ ทีนี้ นะครับ ผมก็เลยทำการนะครับไหนๆได้ออกมาแล้วก็เลยทำการอัปเดตให้เพื่อนๆดูว่าเวลาดึกๆหอยออกมากินอาหารจะเป็นอย่างไรนะครับเพื่อนๆนะครับในส่วนของปลาดุกนะครับไม่ต้องห่วงครับ น้ำมีอาหารมีนะครับบ่อขนาดพอดีนะครับ เราสำหรับปลาดุกราวๆ10 กิโลนะครับเพื่อนๆไม่ออกแน่นอนนะครับ แต่ถ้าเป็นปลาช่อนผมต้องหาอะไรมาครอบนะครับเพื่อนๆนะครับเอาสำหรับคลิปนี้ผมก็คงต้องจบไว้เพียงเท่านี้ผมฝาก YouTube อีกหนึ่งช่องนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆจะเห็นข้างหลังมีแต่อะไรเต็มเลยใช่ไหมนะครับ ผมทำ YouTube อยู่2ช่องนะครับ ช่องหลักเลยนะครับ ก็คือช่องซ่อมมอไซค์สไตล์ช่างบ้านนอกนะครับเพื่อนๆก็เป็นงานเกี่ยวกับ งานซ่อมรถงาน DIY ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆนะครับเอาก็ฝากกดติดตามกันด้วยทั้ง2ช่องเลยนะครับ คลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้สวัสดีเพื่อนๆ FC ครับ สวัสดีครับ